ดูละครทางช่อง 3 เปาบุ้นจิ้น ตั้งแต่เด็กจนโต สาวลาวเพิ่งรู้ว่าคนพากย์เสียงคือใคร ກາບສະບາຍດີ ກາບສະຫວັດດີ ພີ່ FC ຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວເກດແກ້ວສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍມີເລື່ອງລາວດີໆ ຢາກມາຝາກມາຕ້ອນພີ່ FC ທຸກຄົນໄດ້ຮັບຊົມພ້ອມໆກັນນັ້นເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະໄປເລື່ອນໄປເຫັນຄລິບຄລິບໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນວ່າເປີດໂສມໜ້າคนพากย์เสียงละครทางช่อง 3 เปาบุ้นจิ้นในยุค 1993 ในตำนานคนพากย์เสียง ນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງສາວເກດແກ້ວກໍແບບວ່າມັກໃນການທີ່ວ່າເບິ່ງສະໄໝກ່ອນເນາະ ສະໄໝທີ່ວ່າສາວເກດແກ້ວຍັງນ້ອຍ ທີ່ທັນໄດ້ເບິ່ງ ທັນມີໂທລະສັບໃຊ້ເນາະ. ສະໄໝແຕ່ກ່ອນເຂົາມີແຕ່ໂທລະທັດ ຫຼືວ່າທີວີນັ້ນເອງ ທີ່ວ່າເບິ່ງຕາມເຮືອນຕາມຊານເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນໃຊ້ແຜງປິ່ນໄປປິ່ນມາຫາສັນຍານ ໃນຍຸກນັ້ນທຸກຄົນ ຄືທາງຊ່ອງ 3 ເນາະ ເປົາບຸນຈິ້ນນັ້ນແບບດັງສຸດເລີຍ ເບິ່ງໃນຊ່ວງນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງກໍມັກເບິ່ງອີກຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຈະພາກສຽງເປັນພາສາໄທເນາະ ເພິ່ນຈະບໍ່ໄດ້ເວົ້າແບບພາສາຂອງປະເທດເພິ່ນເນາະ ກໍເລີຍແບບເບິ່ງແລ້ວກໍມັກເບິ່ງ. ແຕ່ສາວເກດແກ້ວກໍເພິ່ງຮູ້ວ່າຄົນພາກສຽງນັ້ນຄືໃຜ ຫຼືວ່າຄືໃຜເນາະ ເພິ່ງຮູ້ວ່າຄົນພາກສຽງນັ້ນຄືໃຜ. ດຽວທຸກຄົນ ດຽວຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະໄປຣີແອັກຊັນນັ້ນເອງເນາະ ຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈາກເຈົ້າຂອງຄລິບ ແລ້ວກໍເຈົ້າຂອງຕົ້ນສະບັບເນາະ ເຮົາໄປຣີແອັກຊັນພ້ອມໆກັນ ເບິ່ງວ່າຄົນພາກສຽງນັ້ນຈະເປັນໃຜນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍ.
เจ้าหน้าที่ พร้อม เครื่องประหารหัวสุนัข
ເກດແກ້ວຈະຕື່ນເລີຍ เจ้าหน้าที่
คือในส่วนของทีมงานนักแสดง เนื้อเรื่อง และฉากแอคชั่นต่างๆ ที่ว่าดีงามแล้ว แต่เปาบุ้นจิ้น 1993 เวอร์ชั่นเหอเจียจิ้งกับจินเชาฉินนั้น จะไม่สามารถดังจนเป็นตำนานของเมืองไทยได้ หากไม่มีทีมพากย์มหากาฬของช่อง 3 ยุคนั้นมาให้เสียงภาษาไทย ที่สามารถเพิ่มอรรถรสในความสนุกให้กับหนังได้อีกเท่าตัว เพราะเสียงพากย์ไทยที่เข้ากับหน้าตัวละครอย่างเป๊ะๆ คือแอดคิดว่าถ้าเป็นทีมพากย์อื่นอาจไม่พีคได้เท่านี้ เริ่มต้นกันที่เสียงของท่านเปาก่อนเลย ซึ่งอันที่จริงแล้วก่อนหน้าจะมาถึงเวอร์ชั่นของจินเชาฉิน มันเคยมีเวอร์ชั่นก่อนหน้าที่เป็นตำนานมาก่อนแล้ว คือเวอร์ชั่นของอี้หมิง ปี 1974 ที่มีเสียงพากย์ประจำที่เป็นตำนานไม่แพ้กัน นั่นคือเสียงของป๋าดม อุดม สุนทรจามร เจ้าของเสียงผู้อาวุโสของหนังจีนยุคก่อนแทบทุกเรื่อง เช่นเสียงจิวแป๊ะทงกับเสียงอั้งชื่อกงของซีรีส์มังกรหยกปี 1983 ของหวงเย่อหัวกับองค์เหมยหลิงนั่นเอง ซึ่งเสียงท่านเปาของป๋าดมนี้ถือเป็นออริจินอลของแท้ และในยุคนั้นก็ไม่คิดว่าใครจะมาให้เสียงท่านเปาได้ดีกว่านี้อีกแล้ว
เจ้าถูกฟ้องเรื่องคบชู้ และกลัวความผิดจึงฆ่าคน เจ้ายอมรับผิดไหม
จนกระทั่งการมาถึงของเวอร์ชั่นของจินเชาฉิน กับการเข้าคู่กันกับเสียงของลุงกำธรที่เข้ากันได้แบบเป๊ะๆไม่แพ้เวอร์ชั่นของป๋าดม เพียงแต่เป็นคนละยุคสมัยเท่านั้น
ตัวเองเป็นหมอแท้ๆ กลับมีแต่ความรู้ไม่มีจรรยาบรรณ คิดแต่กอบโกยเงินทอง ไม่รู้จักช่วยเหลือผู้คน ช่างไร้เมตตายิ่งนัก
สำหรับประวัติของป๋าดมนั้นแอดหาข้อมูลแล้วแต่แทบไม่มีเลย โดยเฉพาะประวัติพื้นฐานส่วนตัว ก็สรุปได้คร่าวๆว่าป๋าเคยเป็นหัวหน้าทีมพากย์ของช่อง 3 ยุคแรกๆ ก่อนที่จะลาออกแล้วไปตั้งทีมเสียงเอกทีม CVD แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้คือป๋าแกเคยเป็นนักร้องมาก่อนนะว่าไป แถมมีเพลงของตัวเองที่ผ่านการอัดเสียงมาแล้ว ชื่อเพลงมาลีเอ๋ย เพลงนี้ครับ ปัจจุบันป๋าได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ปิดตำนานเสียงผู้อาวุโสของทุกตัวละครไปตลอดกาลแต่ลูกหลานที่ยังเกิดทันเสียงพากย์ของแกอย่างแอดยังจำได้และจะไม่ลืมป๋าไปตลอดกาลครับ มาว่ากันถึงเวอร์ชัน1993 อันลือลั่น ที่เปลี่ยนเสียงท่านเปาจากป๋าดม มาเป็นคุณลุงกำธรสุวรรณปิยศิริ ซึ่งก่อนที่ซีรีส์จะออกฉายนั้น แฟนๆ ต่างก็คาดการณ์ไปต่างๆ นานาว่า ใครจะมาให้เสียงท่านเปาคนใหม่กันแน่ หลายคนก็แอบลุ้นให้ป๋าดมกลับมาพากย์เสียงท่านเปาอีกครั้ง สุดท้ายหวยก็มาออกที่ลุงกำธรอย่างที่เห็น ซึ่งบอกตามตรงว่าก่อนหน้าที่ซีรีส์จะออนแอร์แฟนหนังจีนยุคเก่าก็ได้แต่นึกในใจว่ามันจะไหวเหรอ เพราะภาพของลุงกำธรที่คนดูคุ้นเคยนั้น ส่วนใหญ่จะมาจากการเล่นเป็นตัวร้ายในละครมากกว่า ยังไม่เคยได้ฟังเสียงพากย์ของแกอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อนเลย พอไปดูประวัติ แกเคยพากย์มาตั้งแต่ช่องสี่บางขุนพรหมโน่น ใครมันจะไปเกิดทัน แต่เท่าที่แอดจำได้ ก่อนหน้าเปาบุ้นจิ้น 1993 แกไม่น่าจะเคยพากย์ให้ช่อง 3 มาก่อนนะ คืออาจจะหยุดพากย์ไปนานแล้วอะไรงี้ แต่แอดจำเสียงแกได้จากโฆษณาวิสกี้แจ็คแดเนียลมันเป็นเสียงพากย์ที่นุ่มนวลและทรงพลังมาก และหลังจากกลับมาแจ้งเกิดจากการพากย์เสียงท่านเปาแล้ว แกก็มีงานพากย์ออกมาอีกล้านแปดทั้งโฆษณา ซีรีส์จีน ซีรีส์ฝรั่ง ซีรีส์เกาหลี รวมถึงหนังการ์ตูนอย่างอัพด้วย ถือว่าเป็นการกลับมาเกิดอย่างยิ่งใหญ่ในวงการพากย์ของแกอีกครั้งเลยทีเดียว ปัจจุบันลุงกำธรสุวรรณปิยศิริได้เสียชีวิตไปแล้วเช่นกันด้วยวัย 74 ปี สาเหตุจากการติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2553 รวมระยะเวลาที่ทำงานในวงการกว่า 50 ปี นอกจากเสียงท่านเปาที่เป็นเสียงพากย์หลักของเรื่องแล้ว อีกเสียงหนึ่งที่ใครจะมาแทนที่ไม่ได้ก็คือเสียงจั่นเจาของเหอเจียจิ้ง คือเสียงจั่นเจาของเหอเจียจิ้งนี่ต้องเป็นท่านนี้เท่านั้น คนอื่นพากย์ยังไงก็ไม่มีทางเทียบได้ ตรงกันข้ามเมื่อท่านไปพากย์เสียงจั่นเจาคนอื่นๆ เช่นหลี่เลียงเว่ย หวงเยอะหัว หรือเจียวเอินจุนก็พากย์ได้ไม่มีที่ติเช่นกัน คือเสียงของท่านนี่ไม่ว่าจะพากย์พระเอกคนไหนก็เข้าหน้าทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังฝรั่ง หนังจีน หนังเกาหลี หรือแม้แต่หนังไทย นักพากย์ท่านนั้นก็คือป๋าโอ๊ต จักรกฤษ หาญวิชัย นักพากย์เสียงพระเอกตลอดกาลของเมืองไทย ด้วยเสียงที่หล่อ นุ่ม ทุ้ม และทรงพลัง จึงทำให้ป๋าแกเป็นขวัญใจของแฟนหนังพากย์ไทยมาทุกยุคทุกสมัย แต่ช่วงพีคของแกน่าจะเป็นช่วงปี 80 ถึง 90 ที่หนังฝรั่งยุคนั้นแกแทบจะพากย์เป็นพระเอกทุกเรื่องทุกค่าย เสียงประจำของแกก็มีทั้งเสียงนีโอจากหนัง Matrix ของคีนู รีฟส์ เสียงจอห์น แมคเคลนของบรูซ วิลลิสจาก Die Hard
นายช่วยตัวเองทำสิ่งที่คนยุค 60 คิดค้นขึ้นเรียกว่าจ็อกกิ้ง แล้วนายจะชอบมาเร็ว
สำหรับประวัติพื้นฐานของป๋าโอ๊ตนั้นก็หายากอีกแล้ว รู้แต่ว่าแกเป็นนักเรียนนอกจากอเมริกา พอกลับมาเมืองไทยก็ได้ทำงานที่ธนาคารกรุงไทย แต่เพราะมีเพื่อนสนิทที่ชื่อไพโรจน์ สังวริบุตร ซึ่งมีคุณพ่อเป็นเจ้าของคณะละครวิทยุ พอไปเที่ยวบ้านเพื่อนบ่อยๆ ก็ได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพากย์ของยุคนั้นมากมาย โดยเฉพาะป้าจุ จุรี โอสิริ ที่อยากได้เสียงพระเอกใหม่ๆ มาสลับกับป๋ารอง เค้ามูลคดี กับอาจารย์ชูชาติ อินทร์ จากทีมพากย์อินทรีมั่ง เลยให้แกลองพากย์ดู และแกก็พบเส้นทางใหม่ของชีวิตทันที ก็แหงละ เสียงหล่อขนาดนี้จะไม่ให้เป็นนักพากย์ได้ยังไง และแกก็ได้สมัครเป็นนักพากย์ของช่อง 3 ตั้งแต่ปี 2522 ต่อมาก็ลาออกแล้วไปตั้งทีมพากย์เสียงเอก ทีมพากย์ CVD และพากย์หนังโรงของยุคนั้นแบบครบวงจร
อาจจะเพราะเย่หยุนลูกท่านโมโหที่เสี่ยวฉิวพูดความจริงออกมา พอดื่มเหล้าเมา เรียกเขาไปพบ ได้ตบตีอย่างหนัก
ปัจจุบันป๋าโอ๊ตได้ลาออกจากช่อง 3 แล้ว และได้ไปพากย์ประจำที่ช่อง 7 แทน รวมทั้งพากย์ที่ไทย PBS Underground Studio และอีกหลายค่ายหลายสังกัด น่าเสียดายที่พอแกออกจากช่อง 3 พอไปอยู่ช่อง 7 ซึ่งมีเสียงพระเอกขาประจำหลายต่อหลายคนอยู่แล้ว หลายครั้งแกก็เลยต้องไปพากย์ตัวสมทบแทน ซึ่งในความรู้สึกของแฟนตัวจริงของแกก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะสมศักดิ์ศรีกับแกเท่าไหร่ เสียงป๋าโอ๊ตนี่ต้องพากย์เสียงพระเอกเท่านั้น แม้ซีรีส์ชุดเปาบุ้นจิ้น 1993 นี้จะไม่มีตัวแสดงหลักที่เป็นผู้หญิง ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไปในแต่ละตอนแต่ละคดีมากกว่า แต่ถึงกระนั้นก็ต้องมีเสียงพากย์ของนางเอกคู่บุญของป๋าโอ๊ตอย่างแม่หนู กรณิกา ประภัสภักดี ซึ่งเป็นเสียงพระเอกนางเอกคู่ขวัญมาพากย์ประกบ เพื่ออรรถรสที่เข้มข้นของเรื่อง ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเสียงป้าหนูคือเสียงไหน ก็ลองนึกถึงเสียงแดจังกึมของลียองเอนะครับ นั่นแหละเสียงป้าหนูแหละ
มักทำให้นึกท้อใจอยู่บ่อยครั้ง ท่านว่า อยากให้ข้าเก็บของไปจากที่นี่หรือเปล่าคะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่เสียงของจังกึมเท่านั้น ป้าหนูแกผูกขาดเสียงนางเอกมาหลายยุคหลายสมัยมาก ใครที่เป็นแฟนหนังพากย์ไทยยุคก่อนคงจะรู้ดี ด้วยเสียงที่สวย หวาน ฟังแล้วรื่นหู ป้าแกจึงให้เสียงนางเอกยุคก่อนมาแล้วมากมาย ทั้งจูเลีย โรเบิร์ตจากผู้หญิงบานฉ่ำ แซนดรา บุลล็อก ลีเจียซิน และคนอื่นๆอีกมากมาย โดยแม่หนูก็เหมือนป๋าโอ๊ต คือนอกจากจะสังกัดช่อง 3 แล้ว แกยังเคยอยู่ทีมเสียงเอก ทีม CVD รวมถึงหนังโรงอีกมากมายหลายค่าย สำหรับแอดแล้ว เสียงป้าหนูที่คุ้นหูที่สุด คือเสียงเซียวเหล่งนึ่งของเฉินอี้เหลียน ในมังกรหยกภาค 4 ที่เล่นคู่กับหลิวเต๋อหัวนั่นเอง
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ ฉันทำอย่างคุณว่า ไปหาเสื้อผ้าที่เหมาะสมที่โรดิโอ แต่ไม่มีใครต้อนรับฉัน
ແລ້ວເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດບ້າງເນາະ ທີ່ໄດ້ຮັບຊົມໄປພ້ອມກັນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ນັ້ນກໍຄືສຽງປ້າດົງທີ່ວ່າ ເຊິ່ງຕອນນີ້ເພິ່ນກະໄດ້ຊອກແບບປະຫວັດທີ່ວ່າກ່ຽວກັບເພິ່ນກະຍາກຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າມັນຫຼາຍປີ. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ສາວເກດແກ້ວຫາກໍຮູ້ໄດ໋ ເບິ່ງມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າສຽງເປົາບຸນຈິນ ທີ່ວ່າມັກເບິ່ງຊອບດູນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກະມີສຽງປ້າໂອດແນ່ເນາະ ປ້າໂອດທີ່ວ່າພາກສຽງໃນລະຄອນເລື່ອງທີ່ວ່ານາງຈີນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວມັນມີຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າພາກສຽງ ແລ້ວກໍແບບຄືສຽງດີແຮງ ແລ້ວກໍສຽງເພາະ ເປົາບຸນຈິນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງສະໄໝຕອນຍັງນ້ອຍເນາະ <laughs> ມັກເບິ່ງແຮງທຸກຄົນ. ມີໃຜມັກເບິ່ງລະຄອນຊ່ອງ 3 ຕອນຍັງນ້ອຍ ຕອນຊ່ວງທີ່ວ່າເປົາບຸນຈິນຫຼິ້ນເນາະ ທີ່ວ່າຫຼິ້ນແລ້ວກໍແບບມັກເບິ່ງແຮງ ສາວເກດແກ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງຫາກະຮູ້ມື້ນີ້ວ່າ ຄົນພາກສຽງກໍຄືປ້າດົງ ແລະກໍປ້າໂອດເນາະ ທີ່ວ່າພາກສຽງໃນລະຄອນຊ່ອງ 3 ນັ້ນເອງທຸກຄົນ. ສາວເກດແກ້ວຫາກໍຮູ້ເລີຍທຸກຄົນ. ຖ້າແບບບໍ່ເຫັນຄລິບນີ້ ສາວເກດແກ້ວກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າແມ່ນໃຜເປັນຄົນພາກສຽງ. ຄິດວ່າເຂົາເຈົ້າໃສ່ AI ຫຼືວ່າແບບວ່າ ຄືເຂົາເຈົ້າຮ້ອງເພງ AI ຫັ້ນ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ແບບນັ້ນທຸກຄົນ. ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍຮູ້ຄວາມຈິງມື້ນີ້ວ່າຄົນພາກສຽງນັ້ນຄືໃຜເນາະ. ໂອ້ໂຫ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນແລ້ວໄດ໋ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຄລິບນີ້ເຮົາກໍແບບບໍ່ໄດ້ເອົາຍາວຫຼາຍເນາະ. ຄລິບນີ້ມັນຄ່ອນຂ້າງຍາວຫຼາຍ ແຕ່ສາວເກດແກ້ວກໍເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງນັ້ນເອງທຸກຄົນເນາະ ຄລິບໂຕນີ້ເນາະ. ຖ້າວ່າໃຜທີ່ຢາກໄປດູກໍໄປດູຍ້ອນຫຼັງໄດ້ເດີ ທີ່ຄລິບຊ່ອງເປົາບຸນຈິນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈາກຄລິບຊ່ອງນີ້ ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ແບບວ່າຝາກພີ່ໆ FC ເປັນກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າກົດໄລ ກົດຕິ່ງໆ ໃຫ້ສາວເກດແກ້ວ ເພື່ອບໍ່ເປັນພາດຄລິບດີໆໃນຄລິບຕໍ່ໄປນັ້ນເອງເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າໃຫ້ສາວເກດແກ້ວເຮັດຄລິບຫຍັງກໍບອກໃຕ້ຄອມເມັນໃຫ້ສາວເກດແກ້ວເດີ ເກດແກ້ວຊິໄປຊອກໃຫ້ FC ທຸກຄົນເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.